คดีการเมืองไทย หลายครั้งจบลงด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ หลักฐานหาย พยานกลับคำ เอกสารบางหน้าไม่เคยถูกเปิดเผย มันเลยถูกเปรียบว่ามีกล่องดำคดีการเมือง กล่องดำนี้ไม่ใช่กล่องจริงๆ แต่มันคือข้อมูลลับที่ถูกเก็บไว้โดยผู้มีอำนาจ ใช้เปิดเฉพาะเวลาที่เหมาะสม ถ้าใครเริ่มแข็งเกินไป ก็มีสิทธิ์ถูกงัดกล่องดำมาเล่นงาน ลองนึกภาพ ห้องเก็บเอกสารลับ แฟ้มสีแดง คดีทุจริต แฟ้มสีน้ำเงิน คดีผลประโยชน์ทับซ้อน แฟ้มสีเหลือง คดีเลือกตั้ง และกุญแจอยู่ในมือไม่กี่คน นี่แหละครับทำให้คนเชื่อว่าการตัดสินคดีการเมืองในไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาลอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครคือคนที่ถือกุญแจของกล่องดำ